กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Official Scenario เช่นเคยนะผมก็จากคลิปที่แล้วเราเล่นเป็นอ่า Teleportation ไปเรียบร้อยนะผมแต่มันจะเป็นแบบ Teleport แบบล้มเหลว แต่รอบเนี้ยเราจะเล่นเป็น Teleport แบบคือแม่งใช้เสร็จสมบูรณ์เลยอ่าก่อนอื่นคือเอาตรงๆเล่นไปแล้วรอบนึงหัวร้อนคือแม่งร้อนจริง มันร้อนตรงที่ว่าแม่ง คือเราอะรออย่างเดียวคือรอให้มันติดกี่แลนไม่ติด พอไม่ติดปุ๊บบันไลมาดิคือว่าบันไลแม่งมาสุดๆอ่ะโอ้โห คือแบบ หัวกูอุ่นมากเลยนะครับผมมาเอ่อเราก็เล่นเป็นไวรัสรอบนี้ เราเล่นระดับ ยากมากมาก เอ่อผมขอเล่นระดับแบบ ระดับยากมากแล้วกันเพราะว่า เราไม่มีอะไรเสียแล้วอืม ไปหน่อยชาลอต เอาความภาคภูมิใจให้พ่อหน่อยโอเค ก่อนอื่นคือขอลงซาอุดิรอบนี้ไม่ไหวแล้ว รอบนี้ผมขอแบบจัดหนักหน่อยคือแม่ง ไอ้พวกที่นี่แม่งโคตรแสบคือแสบจริงนะ แสบจัด teleport ทีแบบโอ้ย คราวนี้คือผมรู้แล้ว คือตอนเล่นอ่ะเดี๋ยวผมจะใบ้ก่อนคือตอน teleport ไอเนี้ยหนึ่งจุดแน่ไอเนี้ยอีกหนึ่งจุดฉะนั้นเราต้องดูด้วยว่ามันจะไป teleport ไปไหนฉะนั้นเราต้องอ่านเทคด้วยเทคแม่งโคตรจำเป็นสำหรับเกมเนี้ยเทคโคตรจำเป็นสุดๆเลยรอบเนี้ย เอ่อเอา เอาเรือกับน้ำก่อนเพราะอันนี้อะ Portal make infinite cake possible อ่า มึงยอมอะไรกับกูอีกรอบนี้ รอบนี้จะเล่นอะไรกับเราอีกคือยอมแล้วว่าแม่งกูแสบจัด ชาลอตไปมาดากัสการ์โอเค Ras Symptom Mutate โอเค อืม Teleportation Portal Active โอเคก่อนอื่นเลย เราต้องดูก่อน ว่ามันจะไปไหน เราต้องดูว่ามันจะไปไหน อืมเอาสิ เออเออเออโอเคไป อ้าวอัพอากาศเพิ่มอืมติดติดโอเค อ่าโลหิตจางเกิดครับอืม เออเสร็จปุ๊บอัพผมอัพกันยาก่อน อืมอัพกันยา อืม แต่เขายังไม่ตรวจเจอโรคนะเขาจะไม่เห็น อ่ะตรวจเจอยังไม่น่าพูดเลยตรวจเจอเฉยเฮ้ยแต่ นิวซีแลนด์โดนละอ่ะโอเคเขาเริ่มซื้อตั๋วแล้วดู ดูจะดูมึงจะไปไหน เดี๋ยวดูก่อน อ่ะซาอุดีสร้างคือ ผมจะดูก่อนมันสร้างไหนจากเม็กซิโกไปแคริบเบียนโอเค อืมเริ่มแรกจากเม็กซิโกไปแคริบเบียนเม็กซิโกอยู่นี่ครับผม โอ้ไปแคริบเบียน ส่วนใหญ่แม่งลงจากเกาะอืม จาก Korea ไป ที่ไหนอะ จาก Korea ไปกรีนแลนด์โอเคกรีนแลนด์อยู่นี่ จาก Korea ไปกรีนแลนด์เจ็ดสิบเจ็ดล้านคน โอเคตอนนั้นมันมีรอบนึงแม่งจาก China ไปกรีนแลนด์โอ้โห อันนั้นน่ะกรี๊ดเลย อันนี้ยอมรับว่ากรี๊ดจัดอะ อืม China ย้ายไม่ได้แล้วด้วย โอเค ก็ถือว่าดี ถือว่ายังดีอยู่ โอเคไปเรื่อยๆครับ เชี่ยแม่ง ตอนเนี้ยเหลือยูเครน แต่ก็น่าจะ น่าจะติดเร็วๆนี้รอบนี้ โอเคครับ Extreme Aerosol นิวซีแลนด์อ่ะเรียบร้อยย้ายไม่ได้มึงเสร็จกู น้ำท่วมที่อินโด โอเค Korea ติดเชื้อครับอ่ะตอนเนี้ยกรีนแลนด์เออนั่นแหละอืมกรีนแลนด์มึงมึงไม่มีทางรอดแล้วกรีนแลนด์รอบนี้ อัพ bird อัพ rodent เลยกูจัดหนักกูบอกเลย insomnia โรคนอนไม่หลับ บอกติดหมดยังเหลือโมร็อกโก โอ้โห กูบอกเลยคือเคืองมากอะ hemophilia เลือด เลือดไหลไม่หยุดครับ ยู เค shutdown ครับไอร์แลนด์ส่งยา paranoid เกิดโอเค seizure เป็นบ้า จัดมาอีก อัพนี่เลยกลายพันธุ์ขั้นสูงสุดเลยครับผมรอบนี้ อืมโพดีมา คือยอมรับว่าเคืองจัด คือ ใครไม่เคืองไม่รู้แต่ผมเล่นแล้วเคืองเคืองอ่ะ โอ้โห Insanity Tumor เป็นตุ่มตามตัว Information Inflammation กล้ามเนื้ออ่อนแรงอีก คือห้าสิบ fever เป็นไข้อ่ะดูสิ อ่าติดอีกติดอีกอืม Korea breakdown เอ่อผมอัพนี่เลย มา โอมาแล้วก็ Total Organ Failure เลยรอบนี้มา Insanity หมูกระเพาะโรคกระเพาะฉับพลัน เอาดิตายตาย diarrhea หนักหนักบอกเลยหนัก บอกเลยว่าหนัก drug resistance จะเกิดเออตอนนี้เหลือเม็กซิโกแล้วเม็กซิโกอยู่นี่ ผมอัพเอ่อเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะคือแปดสิบสามเหรอ อัพ necrosis เพิ่ม necrosis จำเป็นเวลาคนตายอ่ะมันจะแพ้ได้อีก กรีนแลนด์เออ มันต้องโดนบ้างเดี๋ยวไอ้เหี้ยแม่งโคตรน่าหมั่นไส้ ดีนะที่ China มันยังติดอ่ะ Immune Suppression ครับผม เอ่อเสร็จปุ๊บอัพ นี่เลย Hemorrhagic Shock เอ่อปอดบวมกูจัดหนักจัดเต็มรอบนี้ กู คือยอมรับว่ามันมันเคืองจริง teleport อะ <laughs> teleport แม่งโคตรเคืองอะใครไม่เคืองไม่รู้แต่กูเคืองเคืองโอเคสองดาวเออถือว่าดี ถือว่าดี โอเค อือหือไม่ warp ไป warp มาน่าเกลียดอันนี้น่าเกลียดจริงนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบแล้วล่ะ อืม น่าเกลียดจัด โอ้น่าเกลียดเชี่ยๆเลยเมื่อกี้โอ้โห เดี๋ยวคลิปต่อไปอยากจะเล่น Black Death แล้วกันเพราะว่า Black Death ผมรู้สึกว่ามันยังไงอะมันก็ดีอยู่อะ อีกอย่างคือ แบบว่า เล่นยากไหมคือมันก็ยากอยู่นะ Black Death อะผมไปลองเล่นมาคร่าวๆแล้วแอบยากอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมแล้วก็เอ่อเดี๋ยวจะมี smallpox อีกอืม smallpox นี่น่ากลัวน่ากลัวกว่า Black Death อีกด้วยเช่นกันนะครับโอเคซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub และฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย